เมื่อได้เวลาพักการกรีดยาง อย่าลืมอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ เออ สำคัญอยู่นะ สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ งานประจำคนทำสวนละครับนะ เป็นงานประจำอะไรนะ ก่อนที่จะมีการพักเบรก กรีดยางกันเป็นเวลาอาจจะหลายวันนะผมว่า
ก็ถือว่า ได้เวลานะครับพี่น้องครับ ในการที่จะ ปัก ปักยางนะปักเบรกกับปักเบรก <laughs> เอาละครับ นะกลับมาแล้วครับ กลับมาสู่ภาวะปกตินะครับนะ แต่ที่ไม่ปกติก็คือ ใบยางนะตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะแล้วก็เริ่มที่จะ แตกยอดขึ้นมา ซึ่งช่วงนี้แหละครับ ตามลักษณะ กฎเกณฑ์ที่ผมวางเอาไว้ว่า จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องพักกรีดครับ และแน่นอนครับพี่น้องครับ เมื่อเราจะพักการกรีดนะซึ่งก็ อาจจะต้องรอไป เป็นเวลาหลายวันหรือไม่ก็เป็นเดือนนะครับนะ ลักษณะครับสิ่งที่ลืมซะไม่ได้นะ อาจจะดูเป็นเรื่องง่ายๆนะครับนะแต่มันก็สร้างความ ปั่นป่วน <laughs> อยู่ในหลายๆครั้งนะก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องจอกครับ จอก จอกแล้วเนี่ยครับนะพอเราหยุดกรีดยางพักกรีดยางห่างหายกันไปหลายวันอย่างเนี้ย บางทีช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับลมแรง จอกอาจจะโถนพัด ลมพัดนะหล่นไปอยู่ อยู่ไกลๆอย่างเนี้ยครับอยู่ในระหว่างกกยางนะ แล้วทีนี้ปัญหาของเราก็คือเวลาเรามาที่จะเบิกหน้านะในวันต่อไปเนี่ยกลายเป็นว่าหาจอกไม่เจอนะ บางทีก็อาจจะ ไปอยู่ในระหว่างแถวหรือว่าใน บริเวณที่ ที่เราถางนะครับ เราก็อาจจะไปควันโดนมันนะทีนี้ก็เสียหายกันไปนะครับ อ่ะก็คือการล็อกเอาไว้นะครับอย่าคว่ำนะครับ จอกเนี่ยอย่าคว่ำนะอย่าอย่าอย่าคว่ำนะ ไอ้ล็อกไว้กับลวดยางครับนะ ล็อกไว้กับลวดยาง เดี๋ยวมันเป็นเพราะอะไรนะ ที่ที่ผมบอกว่า อย่าไปคว่ำจอกนะครับนะ มันมี มันมีเอจอยู่นิดหนึ่งนะครับ เห็นคว่ำอยู่อย่างเนี้ย เห็นคว่ำอยู่อย่างเนี้ย หลายคนบอกอ่ะเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ <laughs> มันไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ล็อกอะไรนะเดี๋ยวมันก็ลมพัดมันก็อาจจะปลิว ก็ไปอยู่ในพงหญ้าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอย่างเนี้ยครับ ซึ่งเวลาเรามาถางเนี่ยเราอาจจะไม่ทันเห็นครับเราอาจจะมา ฟันโดนนะครับหรือไม่ก็ตอนที่เราเข้ามาเบิกหน้านะ มันก็อาจจะต้องหากันโอ้ยชาละวัน <laughs> นะครับนะ อ่ะ ในลักษณะที่ผมบอกว่า อ่าอยากคว่ำไว้อย่างนี้นะถึงแม้ว่าเราจะ แขวนห่วงนะครับ เราอาจจะแขวนไว้กับห่วงอย่างเนี้ย แขวนไว้อย่างเนี้ย อย่างเนี้ย ก็ไม่ได้นะครับนะ มันมีอันตรายครับนะ เราต้องแขวนให้มันหายอยู่อย่างเนี้ยครับ ให้มันหายอยู่อย่างนี้อ่าแล้วล็อกไว้ ล็อกไว้อย่างเนี้ยอ่าให้มันหายอยู่อย่างเนี้ยครับนะ มันจะปลอดภัยกว่าพี่น้องครับ ปลอดภัยจากอะไรน่ะหรือก็คือ ปลอดภัยจากพี่น้องแตนครับ <laughs> เนี่ยนี่
Oh no.
สมมุตินะ สมมุติว่ามันอยู่ อยู่ป้อมอยู่อย่างเนี้ยจอกป้อมอยู่อย่างเนี้ยพี่น้องครับ แล้วส่วนส่วนมากนะฤดูกาลนะก่อนที่ ฝนมันจะมานะครับนะก่อนที่ฝนจะมาเนี่ย มันจะถึงฤดูกาล ของพวกแตนครับ มันก็จะเข้ามาทำรังนะ <laughs> เข้ามาทำรังอยู่ด้านใต้เนี่ยครับด้านใต้จอกเนี่ยโอ้โหนะ เราเดินเข้ามานะ พอเราเบิกหน้ายางนะ สวยจอกไปนะครับ ฟับเข้าให้เรียบร้อยครับนะ นะ <laughs> เรียบร้อยนะ แล้วก็พิษของมันเนี่ยครับนะอย่าเห็นว่ามันตัวเล็กๆนะ อ่าคนที่ไม่แพ้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะอย่างนี้ก็แค่เจ็บสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคนแพ้พี่น้องครับ ถึงขั้นต้องหาหมอเลยนะครับนะเพราะว่า ลักษณะมันแพ้พิษพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดความเขาเรียกอะไร อ่าแน่นหน้าอก อาจจะหายใจติดขัดนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการแพ้มากแพ้น้อยนะครับนะถ้าแพ้มากๆเนี่ยก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับอย่าเห็นว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่านะมัน มันอยู่อย่างเนี้ยนะอย่างที่ผมบอกครับ เราก็มาล็อกนะ นี่ ห่วงยางนะห่วงยางเราก็เสียบเข้าไป ล็อกแล้วมันหายอยู่อย่างเนี้ยครับ นะ ให้จอกมันหายอยู่อย่างเนี้ยมันจะปลอดภัยมากกว่านะอย่างน้อยเราก็ได้มองเห็นนะมองเห็นไปก่อนแล้ว <laughs> นะ ผมเนี่ยโดน โดนมาโดนมาบ่อยนะครับเมื่อก่อนนะครับนะ เราก็คิดว่าการคว่ำจอกนะมันมันดีไง แต่ที่ไหนได้นะ ไปเจอพวกเนี้ยเรียบร้อยครับนะ ตาบวมนะตาบวมเปล่งกันเลยนะครับนะแล้วพวกเนี้ยมันโฟกัสอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่บริเวณหน้า <laughs> เปลือกตาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพวกนี้มันแม่นจริงๆนะครับ
Uh-oh.
นอนอีกอย่างหนึ่งครับในฤดูกาลนี้เป็นไงครับนี่ <laughs> บันต้นเหลียกเลย บันป้มเหลียกหวานเหนียวมากพี่น้องครับโอ้ยนะ <laughs> เหนียวหมาครับเหนียวหมา ช่วงนี้ อ่าดอกก็สุกแล้วแหละครับนะ ถ้าใครมีหมา ที่ขนขนปุกปุยอ่ะ <laughs> อย่าได้หลุดเข้ามานะเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ ผมบอกให้เลยนะ เอ็นแก่ลูกกระตานะ <laughs> พวกเหนียวหมาพวกเนี้ยนะจะเกาะติดตามขนของเขานะครับนะ จากหมาตัวสีขาวนะสมมติ กลายเป็นหมาตัวสีน้ำตาลไปซะงั้นครับเป็นไง แล้วก็จะเหลือแค่ลูกกระตานะจิปอกจิปอก <laughs> เฮ้พวกนี้นี่ติดโอ้ยไม่ต้องห่วงครับ เขาสุกแล้วครับช่วงนี้ เหนียวหมา หรือที่หลายคนเรียกว่า รีแป แต่ไม่อีกชื่อหนึ่ง อียุม ถือว่าเป็นวัชพืช ที่เข้าตำรับยงตำรับยา ได้ด้วยนะครับ ผมก็มีคลิปอยู่นะเดี๋ยวจะใส่คาร์ดไว้ให้พี่น้องครับ เอาละครับ และนี่ก็คือถือว่าเป็นภารกิจแรกนะ หลังจากที่ผมเนี่ย ได้ห่างหายไปเนื่องจาก ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ตอนนี้ก็หมอให้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็เป็นโรคของคนวัยชรานะพี่น้องครับมันก็อาจจะทรงๆอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ดีกว่า เมื่อวันก่อนนะครับ และหลังจากนี้ไปก็จะได้มาทำคลิปอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันนะ ขอขอบคุณพี่น้องนะที่เป็นกำลังใจกันมานะครับเอาละครับพี่น้องครับ ก่อนจากการคลิปนี้นะก็เหมือนเดิมครับขอฝาก สินค้าสักนิดนึงนะครับนะ <laughs> เป็นหมวกครับนะถือว่าเป็นหมวกที่เอาไว้บังแดดนะช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนอย่างเงี้ยครับนะ เดินทางออกไปไหนมาไหนเนี่ยมีหมวกกันแดดนะครับแล้วหมวกเนี่ยก็เบาสบายด้วยนะเป็นผ้าร่มนะครับแล้วก็ มันก็จะมีร่องระบายอากาศแล้วก็เบานะครับ ผมปัก ตะกร้าไว้แล้วนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ กดเข้าไปดูแล้วก็ หาซื้อกันได้นะครับพี่น้องครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่ครับในคลิปและ playlist ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ